ก็สวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เอส คิว ไฟว์ Channel นะครับอยู่กับพี่บิ๊กเหมือนเดิมนะครับชุด Black God Update มาแล้วนะครับนี่นะครับตั้งแต่วันที่สามจนถึงวันที่สิบแปดเมษายนนั่นเองนะครับก็หมุนฟรีหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็สิบบวกหนึ่งในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบเพชรเท่านั้นนะครับก็โทเค็นสากลใช้ได้ทุกตู้นะครับสำหรับโทเค็นสากลนะครับคาตานะอย่างเท่เลยนะครับนี่ชุดสองร้อยสิบเก้านะครับชุดผู้ชายนะครับแล้วก็คาตานะแปดสิบเก้าโทเค็นนะครับนี่คาตานะ Black God นะครับก็ต้องมาจัดกันแล้วนะครับมีทั้งแบนเนอร์นะครับแล้วก็รูปโปรไฟล์ด้วยนะนี่โอ้อย่างเฟี้ยวนะครับอ่าเดี๋ยวในส่วนของ ไอซ์ Wall กับในส่วนของท่าเปิดตัวนะครับจะอัปเดตเข้ามาประมาณอ่าพรุ่งนี้หรือเปล่านะครับเพราะว่ามีประกาศออกมาแล้วนะครับสำหรับกิจกรรมนั้นเดี๋ยวน้องๆอาจจะต้องเตรียมเพชรแล้วก็ไปสุ่มในส่วนของท่าเปิดตัวแล้วก็ไอซ์วอลเพิ่มด้วยนะโอเคในส่วนของกิจกรรมนี้นะครับน้องๆเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าเราจะหมดทั้งหมดกี่เพชรนะครับแต่คร่าวๆพี่มีในส่วนของโทเค็นเอาไว้แลกแล้วนะครับได้ในส่วนของแบนเนอร์มาแล้วนะครับนี่อ่าเหมือนจะได้ชุดผู้หญิงนะครับเมื่อกี้นะครับนี่เรียบร้อยนะครับเราได้ในส่วนของชุดผู้หญิงมาด้วยนะครับสำหรับชุด Black God ผู้หญิงนะครับอ่าแล้วก็แบนเนอร์ซ้ำได้เป็นโทเค็นนะครับโอเคนะครับถือว่าคุ้มเลยนะครับก็เพชรพี่หมดพอดีนะครับนี่โอเคโอเคแล้วก็เดี๋ยวเอาไปแลกกันนะครับมีทั้งหมดสามร้อยสิบเก้าโทเค็นนะครับโทเค็นกลางนะครับแล้วก็ใช้สองร้อยสิบเก้าโทเค็นในการแลกนะครับชุดผู้ชายเรียบร้อยนะครับหน้ากากดำถือว่าสวยใช้ได้แล้วก็มีเอฟเฟกต์ในส่วนของรองเท้านะครับถือว่าดีเลยนะครับแล้วก็คาตานะแปดสิบเก้าโทเค็นนะครับก็แลกไปเลยนะครับแล้วก็อันหนึ่งนะครับเป็นในส่วนของรูปโปรไฟล์นะครับที่แลกไปเลยแล้วก็กดสวมใส่นะครับโอเคนะครับในส่วนของกิจกรรมนี้นะครับพี่หมดไปประมาณห้าร้อยกว่าเพชรนะครับคนไหนที่อยากได้นะครับก็ต้องมาลองมาจัดกันนะครับเพราะว่ากิจกรรมนี้มันแล้วแต่ดวงนะครับมีการันตีให้น้องๆแลกด้วยนะครับสำสำหรับชุดนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของกิจกรรมอื่นกันบ้างนะครับสำหรับกิจกรรมอื่นก็เหมือนจะมีแบบเติมเงินนะครับนี่นะครับเติมเงินสามวันเท่านั้นนะครับคนไหนที่สนใจแบบเติมเงินก็ทักพี่มาได้นะครับทั้ง ยู ไอ ดี แล้วก็เมลพาร์ทพี่ปักหมุดไว้ให้แล้วนะครับไปดูในส่วนของไอเทมที่เราได้มานะเป็นในส่วนของคาตานะนะครับอาอาวุธประชิดนะครับนี่นะครับคาตานะก็สวยนะครับนี่ถือว่าสวยใช้ได้เลยนะครับ นี่หลักๆก็คร่าวๆประมาณนี้เลยนะครับสำหรับใส่เต็มชุดนะครับแล้วก็ถือคาตานะนะนี่นะครับกิจกรรมรับโบนัสสูงสุดสองร้อยห้าสิบ อ่า สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพชรนะครับนี่ก็ตามนี้เลยนะครับคนไหนที่อยากเติมกับพี่นะครับน้องๆสามารถทักมาที่ Facebook พี่ได้เลยนะครับพี่ปักหมุดไว้ให้แล้วนะ ก็สามารถรับโบนัสนะครับเติมครบ หนึ่งพันหกร้อย เพชรนะครับแล้วก็กิจกรรม สี่จุดสี่ สุดคุ้มนะครับกล่องปืนลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งร้านนะครับก็คนไหนที่อยากได้ซองซิ่งนะครับอยากได้ซองควงไปเล่นในส่วนของกิจกรรม สี่ วี สี่ ก็ต้องมาจัดนะครับกิจกรรมคร่าวๆหลักๆมีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวฝากน้องอย่าลืมกดไลค์กดติดตามครับเดี๋ยวไปอัปเดตใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ